สวัสดีครับผมใหญ่มรดกไทยวันนี้นะครับผมเอาเหรียญหลวงปู่ทวดรุ่นสองเนื้อเงินเป็นเหรียญไข่ปลาเล็กด้านหลังเป็นบล็อกพุทธย้อยยาวมาให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับเหรียญที่ผมนำมารีวิวเนี่ยจะเป็นเนื้อเงินนะมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักแสนถึงหลักแสนต้นนะครับผมราคาพระเครื่องนะครับก็ขึ้นอยู่กับสภาพพระช่วงเวลาและค่านิยมด้วยนะครับราคาเนื้อต่างๆกับรายละเอียดเพื่อส่งรูปพระมาผมทิ้งลิงก์ไว้ในช่องใต้คำอธิบายใน YouTube ไว้ให้แล้วนะทางร้านก็ยินดีนะครับให้บริการรับเช่าพระนอกสถานที่ยินดีให้คำปรึกษาเรื่องพระเครื่องถ้าท่านลูกค้ามีพระเครื่องนะครับส่งรูปพระมาเนี่ยจะสะดวกในการติดต่อมากกว่าเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับจุดสังเกตด้านหน้าด้านหลังด้านข้างพื้นผิวเหรียญเป็นองค์ประกอบในการพิจารณานะครับผม
บริเวณจุดสังเกตด้านหน้านะครับจุดสังเกตแรกเนี่ยผมจะดูนะครับบริเวณตัวงองูนะครับมุมล่างตรงกลางนะจะมีเส้นแตกนะครับเฉียงขึ้นไปนะครับผมอยู่บริเวณตรงนี้นะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับผมตรงตัวงองูนะครับผมมุมล่างตรงกลางนะครับผมปลายหางตัวงองูเนี่ยจะมีเส้นแตกนะครับเฉียงขึ้นไปอยู่บริเวณตรงนี้นะครับผมเป็นจุดสังเกตแรกในการพิจารณาของผมนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่สองกันผมจะดูนะครับบริเวณนะครับผมตรงปลายเท้าท่านนะครับผมจะมีเส้นลวดนะครับสองเส้นนะครับนูนคมขึ้นมาอยู่บริเวณตรงนี้นะเราผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับผมตรงปลายเท้าท่านนะครับผมตรงมุมฝั่งขวานะครับผมบริเวณตรงนี้จะมีเส้นลวดนะครับสองเส้นนะครับนูนคมขึ้นมานะครับผมเป็นจุดสังเกตที่สองในการพิจารณาของผมนะจะต้องคมลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่สามกันผมจะดูนะครับบริเวณตรงแขนท่านนะครับผมตรงมุมฝั่งซ้ายนะบริเวณตรงกลางเนี่ยจะมีขีดเล็กๆนะครับเป็นแนวนอนนะครับผมเราผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับผมตรงแขนท่านนะครับผมมุมฝั่งซ้ายเนี่ยตรงกลางนะครับผมจะมีขีดนะครับผมเล็กๆนะครับเป็นแนวนอนอยู่บริเวณตรงนี้นะครับผมเป็นจุดสังเกตนะครับผมที่สามในการพิจารณาของผมนะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่สี่กัน ผมจะดูนะครับบริเวณตรงใต้เส้นลวดหน้าผากองค์พระนะครับผมจะมีเส้นลวดซ้อนอีกทีหนึ่งนะเราผมโฟกัสให้ดู บริเวณตรงเส้นลวดนะครับหน้าผากองค์พระเนี่ยบริเวณตรงนี้นะครับผมใต้เส้นลวดเนี่ยจะมีเส้นซ้อนนะครับอยู่ด้านในอีกทีหนึ่งนะครับผมในความเข้าใจของผมนะเป็นเส้นซ้อนลักษณะแบบนี้นะครับผมอันนี้ก็คือจุดสังเกตนะครับผมที่สี่ในการพิจารณาของผมนะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่ห้ากันผมจะดูนะครับตรงตัววอแหวนนะครับผมมุมล่างฝั่งขวานะครับผมตรงหัววอแหวนเนี่ยจะมีเส้นแตกเป็นปลายแหลมนะเราผมโฟกัสให้ดู บริเวณตรงมุมล่างฝั่งขวานะครับผมตรงตัววอแหวนเนี่ยตรงหัวตัววอแหวนเนี่ยจะมีเส้นแตกนะครับเป็นปลายแหลมนะครับเป็นเส้นลวดนะครับคมลักษณะแบบนี้นะครับผมอันนี้ก็คือจุดสังเกตนะครับที่ห้าใน การพิจารณาของผมนะเดี๋ยวเราไปไล่กันนะครับผมบริเวณนะพื้นผิวองค์พระกันบริเวณตรงพื้นผิวเหรียญนะครับผมลักษณะพื้นผิวเนี่ยก็จะตึงลักษณะแบบนี้นะเส้นลวดตัวหนังสือเนี่ยก็จะเป็นเส้นลวดนะครับคมนูนขึ้นมาแบบนี้นะครับผมอันนี้ก็คือพื้นนะครับผมมุมนะฝั่งซ้ายด้านบนนะแล้วบริเวณด้านนอกเนี่ยเห็นไหมครับจะมีเม็ดไข่ปลานะครับคมนูนขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะอันนี้ก็คือพื้นนะครับผมมุมล่างนะครับฝั่งซ้ายแล้วนะครับผมลักษณะของตัวหนังสือเห็นไหมครับจะเป็นเส้นลวดนะครับคมนูนขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะอันนี้ก็คือพื้นนะครับบริเวณตรงกลางนะถ้าท่านลูกค้านะครับผมมีพระเครื่องลักษณะแบบนี้ผมก็ยินดีรับเช่านะครับผมผมทิ้งลิงก์ไลน์เพื่อส่งรูปพระมาไว้ในช่องใต้คำอธิบายใน YouTube ไว้ให้แล้วนะอันนี้ก็คือพื้นนะครับผมมุมนะครับฝั่งขวาด้านบนนะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะใบหน้าของท่านนะครับผมบริเวณใบหน้าของท่านเนี่ยก็ต้องจดจำให้แม่นนะครับลักษณะใบหน้าเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณลำตัวองค์พระบริเวณตรงเส้นลวดลำตัวองค์พระนะครับผมก็จะเป็นเส้นลวดนะครับนูนนะครับหนาขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะจุดสังเกตที่ผมบอกเนี่ยเป็นจุดสังเกตเบื้องต้นในการพิจารณาเท่านั้นนะครับผมอันนี้ก็คือบริเวณนะตรงขาองค์พระนะครับผมก็จะเป็นเส้นลวดนะครับนูนขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะครับผมแต่บริเวณตรงนี้จะเป็นเส้นลวดนะครับโดดเด่นขึ้นมาเลยนะครับผมอันนี้ก็คือจุดสังเกตด้านหน้านะเดี๋ยวเราไปไล่กันนะครับผมบริเวณนะจุดสังเกตด้านหลังกันจุดสังเกตด้านหลังนะครับจุดสังเกตแรกเนี่ยในการพิจารณาของผมนะบล็อกพุทธย้อยยาวเนี่ยผมจะดูนะครับบริเวณนะตรงอักขระตรงด้านบนนะครับผมจะมีเส้นแตกลากยาวลงมานะครับผมเอาล่ะผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับผมตรงอักขระด้านบนนะครับบล็อกพุทธย้อยยาวเนี่ยบริเวณตรงอักขระตรงนี้นะครับผมจะมีเส้นลวดแตกนะครับยาวนะครับลาดลงมานะครับผมอยู่บริเวณตรงนี้นะครับผมเป็นจุดสังเกตแรกในการพิจารณามุมด้านหลังนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่สองกันผมจะดูนะครับตรงมุมล่างนะครับผมบริเวณตัวสอเสือกับยอยักษ์นะครับผมจะมีเส้นลวดนะครับเชื่อมติดกันนะครับผมเราผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับผมตรงตัวสอเสือนะครับกับยอยักษ์เนี่ยจะมีเส้นลวดนะครับเชื่อมติดกันอยู่บริเวณตรงนี้นะครับผมเป็นจุดสังเกตที่สองนะครับในการพิจารณาของผมนะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมบริเวณนะจุดสังเกตที่สามกันผมจะดูนะครับบริเวณตรงอักขระตรงมุมฝั่งขวาด้านบนนะครับผมจะมีเส้นลวดนะครับแตกเฉียงนะครับผมติดกับขอบลวดด้านในนะเราผมโฟกัสให้ดู บริเวณตรงมุมเฉียงด้านบนฝั่งขวานะครับผมบริเวณตรงอักขระเนี่ยจะมีเส้นแตกเฉียงนะครับติดขอบลวดด้านในอยู่บริเวณตรงนี้นะครับผมเป็นจุดสังเกตนะครับผมที่สามในการพิจารณาของผมนะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่สี่กันผมจะดูนะครับบริเวณตรงเส้นลวดจีวรนะครับผมบริเวณตรงนี้ก็จะเป็นเส้นลวดหนาๆเบอร์ๆนะแต่ตรงนี้ก็จะเป็นเส้นลวดนะครับผอมเล็กนูนคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะเราผมโฟกัสให้ดู บริเวณตรงเส้นลวดจีวรนะครับผมมุมตรงกลางนะครับผมบริเวณตรงนี้จะเป็นเส้นลวดนะครับนูนคมขึ้นมานะครับเป็นเส้นลวดเล็กลักษณะแบบนี้นะแต่เส้นลวดบริเวณตรงเส้นลวดจีวรเนี่ยจะเป็นเส้นลวดเบอร์นูนขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะแต่ตรงเนี้ยเขาจะคมขึ้นมาเลยนะครับผมเป็นจุดสังเกตนะครับผมที่สี่ในการพิจารณาของผมนะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่ห้ากันผมจะดูนะครับบริเวณตรงมุมด้านบนฝั่งขวานะครับผมจะมีเส้นลวดนะครับแตกนะครับลักษณะเป็นตัวหนอนลักษณะแบบนี้นะอ่ะเราผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับผมตรงมุมนะครับด้านบนฝั่งขวานะครับผมบริเวณตรงพื้นเหรียญตรงนี้นะเห็นไหมจะมีเส้นแตกนะครับผมเป็นตัวหนอนนะครับผมลักษณะแบบนี้นะเป็นจุดสังเกตที่ห้าในการพิจารณาของผมนะครับเดี๋ยวเราไปไล่กันนะครับผมบริเวณนะพื้นผิวองค์พระกันบริเวณนะครับผมพื้นผิวเหรียญนะครับผมบริเวณตรงนี้ก็จะเป็นผิวตึงลักษณะแบบนี้นะครับผมแล้วเส้นลวดอักขระเนี่ยก็จะเป็นเส้นลวดนะครับคมนูนขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะอันนี้ก็คือพื้นนะครับผมมุมนะครับฝั่งซ้ายด้านบนนะครับผมเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะบริเวณนะครับผมตรงพื้นมุมฝั่งซ้ายลักษณะของพื้นผิวเหรียญเนี่ยค่อนข้างที่จะตึงเลยนะครับผมแล้วจุดสังเกตที่ผมบอกเนี่ยก็เป็นจุดสังเกตเบื้องต้นในการพิจารณาเท่านั้นนะครับผมอันนี้ก็คือพื้นนะครับผมมุมนะครับผมตรงกลางนะถ้าท่านลูกค้านะครับผมมีพระเครื่องลักษณะแบบนี้ผมก็ยินดีรับเช่านะครับผมเหรียญรุ่นนี้นะถ้าเป็นเนื้อทองคำเนี่ยมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักแสนปลายถึงล้านต้นเลยนะครับผมอันนี้ก็คือพื้นนะครับผมมุมนะครับฝั่งขวาด้านบนนะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณใบหน้าหลวงปู่ทิมนะครับบริเวณนะครับผมใบหน้าหลวงปู่ทิมเนี่ยก็ต้องจดจำให้แม่นนะครับผมเป็นองค์ประกอบในการพิจารณาได้เช่นกันนะครับเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะลำตัวองค์พระบริเวณนะครับผมตรงเส้นลวดลำคอนะครับผมก็จะตื้นเบอร์ลักษณะแบบนี้นะแต่ตรงนี้ก็จะเป็นเส้นลวดนะครับคมนูนขึ้นมาโดดเด่นขึ้นมานะอันนี้ก็คือบริเวณนะครับผมจุดสังเกตด้านหลังนะครับผมเดี๋ยวเราไปไล่กันนะครับผมบริเวณนะด้านข้างกันบริเวณนะครับด้านข้างนะครับในความเข้าใจของผมในด้านข้างเนี่ยก็จะเป็นข้างเลื่อยแต่งตะไบลักษณะแบบนี้นะครับผมถ้าเป็นเนื้อเงินเนี่ยจะข้างเลื่อยแต่งตะไบแบบชัดเจนเลยนะครับแต่ถ้าเป็นเนื้อทองแดงเนี่ยจะเป็นข้างปั๊มนะอันนี้ก็คือมุมนะครับผมตรงกลางนะครับผมมุมฝั่งซ้ายนะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมมุมเฉียงล่างนะครับฝั่งซ้ายลักษณะของด้านข้างเนี่ยจดจำให้แม่นนะครับเป็นองค์ประกอบในการตัดสินใจนะครับผมอันนี้ก็คือบริเวณนะครับผมตรงตูดเหรียญนะครับผมพระเครื่องที่ผมนำมารีวิวเนี่ยมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักแสนถึงหลักแสนต้นนะครับผมเดี๋ยวผมจะพลิกนะครับบริเวณนะตรงมุมนะครับเฉียงด้านบนนะครับฝั่งขวาอันนี้ก็คือบริเวณนะครับผมตรงมุมเฉียงด้านบนฝั่งขวานะครับผมเห็นไหมจะเป็นข้างเลื่อยแบบโดดเด่นเลยนะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะ มุมนะครับผมตรงกลางนะครับผมตรงมุมฝั่งขวานะลักษณะนะครับผมจดจำให้แม่นนะครับด้านข้างเนี่ยผมก็ให้ความสำคัญเช่นกันนะครับผมอันนี้ก็คือมุมนะครับผมเฉียงล่างนะครับฝั่งขวานะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะตรงตูดเหรียญนะครับผมตรงมุมฝั่งขวาลักษณะนะครับผมจดจำให้แม่นนะครับเป็นองค์ประกอบในการตัดสินใจนะครับผมอาการรีวิวของผมนะครับเป็นการรีวิวให้ความรู้เบื้องต้นในการพิจารณาเรื่องพระเครื่อง
ถ้าทุกท่านชอบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยกำลังใจของทุกท่านนะครับจะทำให้ผมเนี่ยรีวิวพระเครื่องนะครับตั้งแต่หลักร้อยถึงหลักล้านนะครับถ้ามีโอกาสทางร้านก็ยินดีนะครับให้บริการรับเช่าพระนอกสถานที่ยินดีให้คำปรึกษาเรื่องพระเครื่องถ้าท่านลูกค้ามีพระเครื่องนะครับส่งรูปพระมาเนี่ยจะสะดวกในการติดต่อมากกว่าผมทิ้งลิงก์ไลน์เพื่อส่งรูปพระมาไว้ในช่องใต้คำอธิบายใน YouTube ไว้ให้แล้วนะครับถ้าทุกท่านนะครับจะโทรมาผมก็ยินดีรับโทรศัพท์ด้วยตัวเองถ้าทุกท่านรักในพระเครื่องเราคือเพื่อนกันขอบคุณทุกท่านมากครับที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ